สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องสาวเหนืออีสานคาบข่าวอีกเช่นเคยค่ะทุกคนต้องบอกเลยว่าพร้อมที่จะมาตีแผ่ประเด็นร้อนในวงการบันเทิงและโซเชียลมีเดียในตอนนี้ค่ะดิฉันนะคะแอดมินสาวเนยเนาะก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องราวเจาะลึกนะคะที่กำลังเป็นที่น่าพูดถึงมากๆในตอนนี้ท่ามกลางบ้านฮักน้องไรอัลกาจบัณฑิตค่ะวันนี้นะคะเรามีเรื่องที่ต้องบอกเลยว่างานเข้าค่ะศิลปินดาวรุ่งขวัญใจมหาชนน้องไรอัลกาจบัณฑิตเนาะคือประเด็นดราม่านะคะไม่ได้เกิดจากตัวน้องเองนะคะแต่เกิดจากกลุ่มคนนะคะที่ถูกกล่าวหาว่าแอบอ้างตัวเองนะคะเป็น เอฟ ซี แฟนคลับของไรอัลค่ะไปคอมเมนต์พาดพิงถึงศิลปินท่านอื่นจนทำให้เกิดดราม่าลุกลามเป็นไฟลามทุ่งค่ะและที่สำคัญคือทำให้ เอฟ ซี ตัวจริงของน้องไรอัลนะคะถึงกับต้องออกมาส่งสัญญาณเตือนภัยกันอย่างดุเดือดเลยทีเดียวเรื่องนี้มันเป็นยังไงกันแน่นะคะวันนี้แอดมินสาวเนยนะคะจะพามาวิเคราะห์ให้ฟังแบบเจาะลึกกันค่ะทุกคนจะมาประเจาะประเด็นก่อนนะคะสำหรับต้นตอดราม่านะคะทุกคนที่มันเกิดขึ้นก่อนอื่นนะคะต้องเล่าไปถึงต้นตอเรื่องราวก่อนนะคะดราม่าในครั้งนี้มันเริ่มจากในพื้นที่คอมเมนต์นะคะใต้โพสต์ของศิลปินท่านหนึ่งค่ะซึ่งมีกลุ่มบุคคลที่ใช้ชื่อและสัญลักษณ์นะคะที่แสดงถึงการเป็น เอฟ ซี หรือว่าแฟนคลับนะคะของน้องไรอัลกาจบัณฑิตเข้าไปแสดงความคิดเห็นนะคะซึ่งเนื้อหานี่สิคะมันทำเอาหลายคนเนี่ยต้องขมวดคิ้วเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวสาวเนยจะพามาดูนะคะสำหรับคอมเมนต์นะคะที่กลายเป็นประเด็นเดือดเนาะก็ท่ามกลางบ้านฮักของน้องไรอัลนะคะก็อาทิเช่นเนาะคอมเมนต์ที่ประมาณว่าไม่รู้จักคนนี้เลยรู้จักแต่ไรอัลร้องเพลงเพราะกว่ามีเพลงเพราะกว่าดังกว่าดีกว่าง่ายๆเลยทุกอย่างดีกว่าไรอัลนะคะประมาณนี้เนาะคือทุกอย่างเนี่ยไรอัลดีกว่าหรือคอมเมนต์ที่แบบว่าสงสัยนะคะอยากดังเหมือนไรอัลและคอมเมนต์สั้นๆนะคะที่แรงไม่แพ้กันเลยคือไม่รู้จักเลยรู้จักแต่ไรอัลนะคะทุกคนก็อยากให้ทุกท่านนะคะได้ลองฟังดูนะคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าคอมเมนต์เหล่านี้นะคะมีลักษณะที่เปรียบเทียบและยกตนข่มท่านประมาณนี้นะคะอย่างชัดเจนเลยค่ะแถมยังมีการพาดพิงไปถึงไรอัลในเชิงที่ว่าดีกว่าเหนือกว่าในทุกด้านนะคะจนทำให้แฟนคลับของศิลปินอีกท่านน่ะรวมถึงผู้ที่ติดตามเรื่องราวทั่วไปเนี่ยเกิดความไม่พอใจนะคะแล้วมองว่ามันคือการสร้างความขัดแย้งอย่างชัดเจนมากๆเลยค่ะ และเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ คนที่รู้สึกไม่สบายใจที่สุดก็คงหนีไม่พ้นแฟนคลับตัวจริงของไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ พวกเขาไม่ได้นิ่งเฉยและตัดสินใจออกมาเคลื่อนไหวทันที โดยมีโพสต์หนึ่งนะคะ กลายเป็นประเด็นมากๆในกลุ่มบ้านฮัก และเป็นสัญญาณเตือนภัยที่ดังสนั่นไปทั่วบ้านฮักเลยค่ะ ซึ่งมีการโพสต์ว่านะคะ แม่ๆคะ ตอนนี้กระแสดราม่าออกมาเยอะเลย มีหลายเพจนำน้องมาลง หนูอยากบอกแม่ๆว่าเราไม่ควรเข้าไปเม้นต์นะคะ เพื่อเป็นการป้องกันเพื่อที่จะไม่ให้มีการแอบแฝงทำลายชื่อเสียงของน้องไรอัล เราเข้าไปอ่านถ้าเจอแบบนี้เราสามารถปกป้องน้องได้ แต่เราจะไม่ไปเม้นผสมโรงด้วย หนูขอร้องได้ไหมคะ วันนี้หนูตัดสินใจออกมาโพสต์ ถ้าโพสต์นี้ไม่ถูกใจแม่ๆ หนูขอน้อมรับค่ะ นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆค่ะ สัญญาณนี้บอกเลยว่า เอฟ ซี ตัวจริงจะไม่ทำแบบนี้ ซึ่งสอดคล้องกับอีกหลายคอมเมนต์นะคะที่ออกมาตอบโต้ค่ะ ซึ่งแอบอ้างว่าอย่ามาแอบอ้างชื่อไรอัล ถ้า เอฟ ซี ไรอัลจะไม่มาคอมเมนต์ให้ศิลปินคนอื่นแบบนี้ นี่แหละที่เขาเรียกว่า เอฟ ซี แฝงมาทำลายศิลปินค่ะ สิ่งนี้นะคะทำให้เราเห็นภาพชัดเลยนะคะว่านี่คือเรื่องของแฟนคลับที่คึกคะนอง แต่เป็นการเข้ามาทำร้ายสกัดดาวรุ่ง หรือสร้างความเสื่อมเสียให้กับศิลปินที่ตนนั้นแอบอ้างชื่ออย่างจงใจค่ะ เพราะการกระทำนี้นะคะมันทำให้คนทั่วไปเข้าใจผิด คิดว่าแฟนคลับของไรอัลเป็นคนที่ไม่ให้เกียรติศิลปินคนอื่น ซึ่งมันจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของศิลปินโดยตรงเลยค่ะทุกคน คุณผู้ชมคะเรื่องนี้นะคะ แบบนี้ต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องใหม่ค่ะ มันเกิดขึ้นกับศิลปินหลายต่อหลายคนมากๆในวงการหมอลำวงการลูกทุ่ง ไม่ว่าจะเป็นการสกัดดาวรุ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวรุ่งหรือดาวค้างฟ้านะคะ นี่คือสิ่งที่วงการบันเทิงเรียกว่ากลยุทธ์ เอฟ ซี แฝงค่ะ กลยุทธ์นี้ทำงานยังไงนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังค่ะ มีประมาณ สี่ ข้อเนาะ ซึ่งข้อที่หนึ่งเลยก็คือ พวกเขาจะปลอมตัวเป็นศิลปินนะคะ เป็นแฟนคลับของศิลปินนะคะ ทุกคน ด้วยการใช้รูปภาพชื่อหรือสัญลักษณ์ของ เอฟ ซี กลุ่มกลุ่มนั้น สอง การสร้างความขัดแย้งนะคะ พวกเขาจะไปคอมเมนต์ในพื้นที่ของศิลปินคนอื่น โดยใช้ถ้อยคำที่หยาบคายเปรียบเทียบหรือเหยียดหยามค่ะ สาม ผลลัพธ์ที่ต้องการคือการสร้างความเกลียดชังให้เกิดขึ้นระหว่างแฟนคลับสองกลุ่ม หรือที่ร้ายแรงไปกว่านั้นคือทำให้บุคคลที่ไปคอมเมนต์นะเกลียดในตัวศิลปินของเราโดยปริยายค่ะ เพราะว่ามองว่าศิลปินที่โดนแอบอ้างนั้นเป็นแฟนคลับที่ไม่มีมารยาทนะคะทุกคน สี่ เป้าหมายสูงสุดคือการสกัดดาวรุ่งหรือทำลายชื่อเสียงของศิลปินในระยะยาวนั่นเอง นี่คือการกระทำที่ต้องบอกเลยว่าต่ำมากๆนะคะ และเป็นเรื่องราวที่น่าเห็นใจของศิลปินอย่างไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ ซึ่งต้องออกมาแบกรับผลกระทบนี้ ที่เป็นผลกระทบที่เกิดจากความไม่หวังดีนั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งต้องบอกเลยว่าการแบบว่าทำแบบนี้นะคะ จากเหตุการณ์นี้ทางแอดมินเองนะคะ ก็ต้องมองว่าออกมาชื่นชมและให้กำลังใจแฟนคลับตัวจริงของน้องไรอัลกาจบัณฑิตทุกคนที่มีสติและมีวิจารณญาณนะคะ ในการจัดแจงสถานการณ์นี้ได้อย่างดีมากๆค่ะ การที่พวกคุณออกมาเตือนกันเองนะคะ ไม่ผสมโรงและชี้แจงให้เห็นว่านี่คือ เอฟ ซี แฝง คือการปกป้องศิลปินที่รักได้อย่างชาญฉลาดที่สุด เพราะการที่เราไปตอบโต้ด้วยอารมณ์นะคะ เท่ากับว่าเรากำลังตกหลุมพรางของคนที่กำลังสร้างประเด็นดราม่านั่นเองค่ะ ยังไงนะคะก็ต้องบอกเลยว่าสรุปให้แล้วนะคะ ว่าสำหรับกรณีนี้ไรอัลกาจบัณฑิตนี่คืออีกหนึ่งบทเรียนในโลกโซเชียลที่สอนให้รู้ว่าความรักและความคลั่งไคล้สามารถถูกใช้เป็นเครื่องมือในการทำลายได้อย่างง่ายดายมากๆ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ เราก็เห็นพลังอีกพลังหนึ่งนะคะ ที่เข้มแข็งและมีสติมากๆของ เอฟ ซี ตัวจริงค่ะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องไรอัลแล้วก็แฟนคลับทุกคนด้วยนะคะ ที่ผ่านพ้นเรื่องราวนี้ไปอย่างสวยงาม และขอให้ทุกคนนะคะ ชื่นชมแล้วก็ ติดตามเสพข่าวอย่างมีสตินั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ กด ซับสไครบ์ นะคะ ช่องสาวในอีสานคาบข่าวเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆค่ะ